จากดาวพลูโตที่เราเห็นบนโลกนี่คือภาพที่เราถ่ายได้ เป็นลักษณะที่เด่นมากเลยนะครับบริเวณของน้องหัวใจ ซึ่งน้องหัวใจตรงนี้มันมีความพิเศษด้วย เรียกว่าเป็นบริเวณ Tombaugh Region จะเห็นว่าพื้นผิวฝั่งหนึ่งเรียบ อีกฝั่งหนึ่งขรุขระฝั่งที่เรียบเนี่ยให้นึกสภาพเหมือนผิวหน้าคน เมื่อเรายังเด็กผิวหน้าเราจะดูเรียบเนียน พออายุขึ้นมีความแก่มีความชรามากขึ้น ก็จะมีความขรุขระ การที่ผิวฝั่งเนี้ยดูเรียบเนียน อาจจะบ่งชี้ได้ว่าพื้นผิวตรงเนี้ยยังใหม่อยู่ แปลว่าดาวพลูโตยังไม่ตาย
อืม
อ๋อ
ในเชิงธรณีวิทยา ซึ่งดาวพลูโตเนี่ยอุณหภูมิหนาวเย็นมากแบบติดลบ 200 องศาเซลเซียส ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งของไนโตรเจนนะครับปกคลุมอยู่ทั่วผิวดาว มีลักษณะหุบเขาต่างๆ มีเทือกเขาบนดาวพลูโตด้วย
อืม
คือเป็นดาวที่เล็กกว่าดวงจันทร์ แต่มีลักษณะทางภูมิประเทศที่หลากหลายมากๆ มีทั้งบริเวณที่ดูแบบเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต มีบริเวณที่มีความเรียบเนียน มีภูเขา มีเทือกเขาต่างๆ